ด่วนครม.ประกาศพรบฉุกเฉินสู้โควิดเริ่ม ยี่สิบหก มีนาคม ด่วนนายกรัฐมนตรีประกาศใช้พรกฉุกเฉินคุมโควิด สิบเก้า เริ่ม ยี่สิบหก มีนาคมนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังเป็นประธานประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ว่าที่ประชุมมีมติให้ใช้ประกาศพระราชกำหนดหรือพรกในการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อยกระดับการป้องกันและการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจะประกาศใช้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เมื่อประกาศเสร็จแล้วจะจัดตั้งคณะกรรมการที่รับผิดชอบต่อไปนายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลมีการหามาตรการอื่นๆที่จำและยกระดับศูนย์บริหารโควิด สิบเก้า เป็นศูนย์ฉุกเฉินในการแก้ปัญหาร่วมกับศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอชโดยมีปลัดกระทรวงและแต่ละกระทรวงเป็นหัวหน้าส่วนในการรับผิดชอบและติดตามมาตรการที่ประกาศอยู่เดิมแล้วรวมถึงการปรับปรุงแก้โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ให้อำนาจในการอนุมัติมาตรการต่างๆของทุกกระทรวง สำหรับรายงานการที่จะเริ่มประชุมในเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมและจะมีการประชุมทุกวันเพื่อรับทราบรายงานสถานการณ์ส่วนข้อกำหนดนายกรัฐมนตรีระบุว่าสามารถออกได้ทุกวันโดยระยะที่หนึ่งจะเป็นการขอความร่วมมือแต่อาจจะมีข้อบังคับบ้างซึ่งการสั่งปิดหรือเปิดสถานที่นั้นจะอยู่ในมาตรการต่อไปซึ่งอยู่กับความร่วมมือของประชาชนทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ขอความร่วมมือจากประชาชนให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดเรื่องการงดเดินทางกลับภูมิลำเนาซึ่งหากเดินทางกลับจะต้องเจอกับมาตรการคัดกรองอย่างเข้มงวดระหว่างการเดินทางและจะมีการยกระดับความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงให้ความสำคัญในการกักตัวที่บ้านและขอให้เข้าใจว่าเพื่อสังคมโดยรวมอย่าตื่นตระหนกเพราะจะเกิดปัญหาโดยขอให้ติดตามข่าวสารจากศูนย์ปฏิบัติการของกระทรวงต่างๆหรือสามารถโทรติดต่อสอบถามตามช่องทางรัฐบาลเป็นหลักนายกรัฐมนตรียังเตือนให้ผู้ใช้โซเชียลมีเดียระมัดระวังการเผยแพร่ข่าวปลอมหรือบิดเบือนข้อมูลเมื่อประกาศใช้พรกฉุกเฉินแล้วหากตรวจพบจะถูกลงโทษหนักขึ้นและจับติดคุกหัวโตต่อไป สำหรับพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นกลายเป็นอีกเครื่องมือสำคัญที่รัฐบาลจะนำมาใช้ในการสกัดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าจะประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาระสำคัญอำนาจตามกฎหมายของพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินมีดังนี้ กรณีเป็นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนายกมีอำนาจออกข้อกำหนดดังนี้ หนึ่ง ห้ามบุคคลออกนอกสถานที่ภายในระยะเวลากำหนดเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ สอง ห้ามชุมนุมหรือมั่วสุมกันณสถานที่ใดๆ สาม ห้ามแพร่ข่าวที่มีข้อความอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิด สี่ ห้ามใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะหรือกำหนดเงื่อนไขการใช้เส้นทางคมนาคมหรือมีการใช้ยานพาหนะ ห้า ห้ามใช้อาคารหรือเข้าไปอยู่ในสถานที่ใดๆ หก ให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่ที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนดังกล่าวหรือห้ามผู้ใดเข้าไปในพื้นที่ที่กำหนดถ้าใครไม่ปฏิบัติตามอาจมีโทษจำคุกสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทท่านผู้ชมระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับ